สำหรับชาวราศีตุลย์ในครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคม 2568 นี้ไพ่สะท้อนภาพรวมที่เต็มไปด้วยทั้งความสงบและความท้าทาย คุณจะได้เวลาคิดทบทวน สำรวจความรู้สึกของตัวเองใหม่ๆ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องเจอกับการแข่งขัน และความไม่ชัดเจนในบางเรื่อง ไพ่กำลังบอกว่า หากคุณใช้สัญชาตญาณและยืนหยัดด้วยความจริงใจ คุณจะค่อยๆเดินออกจากความสับสน และพบเส้นทางที่ตรงกับหัวใจมากขึ้นครับ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายกับนายจันเจ้า วันนี้เป็นคิวของชาวราศีตุลย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 18 ตุลาคม ถึง 16 พฤศจิกายน และหากใครที่ทราบลัคนาของตัวเองว่าอยู่ในราศีตุลย์ ก็สามารถฟังคำทำนายนี้ได้เช่นกัน วันนี้เราจะมาเปิดไพ่แบบ Celtic Cross 10 ใบ เพื่อดูเรื่องราวของการงานและการเงินในครึ่งเดือนแรกตุลาคมนี้ มาลองดูไปทีละใบกันครับ ไพ่ใบแรกคือ The Hermit ภาพของนักพรตผู้ส่องไฟกลางความมืด สะท้อนว่าตัวตนของคุณในตอนนี้อาจอยู่ในช่วงที่อยากอยู่เงียบๆ อยากคิดและค้นหาคำตอบภายใน คุณกำลังหาความจริงบางอย่างเกี่ยวกับเส้นทางงานและการเงินของตัวเองครับ ในตำแหน่งอุปสรรค ได้ไพ่อัศวินไม้เท้า บอกว่าความท้าทายคือความเร่งรีบ ความกระตือรือร้นที่บางครั้งมากเกินไป คุณอาจอยากพุ่งไปข้างหน้า แต่ไพ่กำลังเตือนว่าถ้ารีบร้อนเกินไป อาจทำให้พลาดจังหวะสำคัญได้ครับ รากฐานสะท้อนผ่านไพ่5ไม้เท้า นี่คือการต่อสู้ การแข่งขัน หรือความขัดแย้งที่คุณเผชิญมานาน สิ่งเหล่านี้คือบทเรียนที่ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น และยังคงส่งผลต่อการตัดสินใจของคุณในตอนนี้ครับ ในตำแหน่งอดีต ไพ่สองถ้วย ปรากฏขึ้น แสดงว่าคุณเคยมีการร่วมมือที่ดี ได้รับการสนับสนุน หรือมีคู่สัญญาที่ช่วยพยุงงานและการเงินของคุณ ไพ่ใบนี้คือความสัมพันธ์ที่สร้างพลังงานบวกให้กับคุณในอดีตครับ ความหวังและเป้าหมาย สะท้อนผ่านไพ่ราชินีถ้วย คุณปรารถนาความสมดุล ความอ่อนโยน และอยากให้การทำงานหรือการเงินของคุณเชื่อมโยงกับหัวใจจริง ๆ ครับ ไพ่บอกว่าคุณอยากทำงานที่ทำให้มีความสุข และอยากใช้ความเข้าใจคนเป็นพลังนำทางครับ ในอนาคตอันใกล้ ไพ่เจ็ดถ้วยปรากฏขึ้น เป็นสัญญาณว่าคุณจะมีหลายทางเลือกเข้ามา แต่ก็มีทั้งสิ่งจริงและสิ่งลวง คุณอาจรู้สึกสับสน ไม่แน่ใจว่าอะไรคือคำตอบ ไพ่กำลังบอกว่าจงใช้สติและความจริงใจในการเลือกครับ ตัวตนของคุณในตอนนี้สะท้อนผ่านไพ่ราชินีไม้เท้า ซึ่งเต็มไปด้วยความมั่นใจ และพลังแห่งการสร้างสรรค์ คุณเป็นคนที่พร้อมจะใช้เสน่ห์และความกล้าในการขับเคลื่อนงานและการเงิน แม้จะมีอุปสรรค แต่คุณก็ไม่หวั่นครับ สภาพแวดล้อมรอบตัวสะท้อนผ่านไพ่เจ็ดดาบ ซึ่งเตือนว่าบางเรื่องอาจไม่โปร่งใส อาจมีการสื่อสารที่ไม่ตรงไปตรงมา หรือการวางกลยุทธ์ที่คุณต้องระวัง อย่าด่วนไว้ใจทุกคน ควรตรวจสอบรายละเอียดให้ชัดเจนครับ ในตำแหน่งความหวังและความกลัว ได้ไพ่หนึ่งถ้วย ไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่ทางอารมณ์ คุณหวังว่าจะได้โอกาสที่สดใส ได้งานหรือการเงินที่เติมเต็มหัวใจ แต่ในขณะเดียวกันก็กลัวว่ามันจะเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว ไพ่กำลังบอกว่า โอกาสใหม่นี้มีพลังงานที่ดีจริง ๆ เพียงแต่คุณต้องเปิดใจครับ และสุดท้าย ไพ่บทสรุปคือ The Moon พระจันทร์ที่งดงามแต่ลึกลับ ไพ่ใบนี้บอกว่าช่วงนี้ยังมีเรื่องราวที่ไม่ชัดเจน ความสับสนหรือความกลัว อาจทำให้คุณลังเล แต่ไพ่กำลังบอกว่า เมื่อแสงจันทร์ค่อยๆ จางไป ความจริงก็จะเผยออกมา อย่าเพิ่งตัดสินใจด้วยความกลัว เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองครับ ดังนั้นสำหรับชาวราศีตุลในครึ่งเดือนแรกตุลาคม 2568 นี้ ภาพรวมคือการค้นหาความจริง การเจอกับทางเลือกที่มากมาย และการเผชิญหน้ากับความไม่ชัดเจน แต่ถ้าคุณใช้หัวใจที่มั่นคง ใช้สติและสัญชาตญาณเป็นเข็มทิศ คุณจะก้าวออกจากความสับสน และพบหนทางที่ทำให้คุณมั่นใจขึ้นได้ครับ นายจันเจ้าอยากฝากกำลังใจว่า ไม่ว่าคำทำนายจะดีมากน้อยเพียงใด ทุกสิ่งขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเป็นหลัก หากเรามีพลังงานดีๆอยู่ในใจ และลงมือทำด้วยความตั้งใจ ทุกอย่างย่อมสำเร็จได้เสมอครับ และอย่าลืมนะครับ การทำนายนี้เป็นเพียงภาพรวม ไม่ใช่การทำนายเฉพาะบุคคล หากใครอยากได้คำแนะนำที่เจาะจง และตรงกับชีวิตจริงมากขึ้น แนะนำที่ทำการทำนายรายบุคคล และสุดท้าย อย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งสัญญาณต่อจักรวาลว่า คุณพร้อมรับพลังงานดีๆ จากการทำนายในครั้งนี้ แล้วกดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นายจันเจ้าด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการทำนายครั้งหน้า สวัสดีครับ